สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจรรจุฬาชูวา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงนันท์นภัส นาถาบำรุง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงปภาวรินทร์ ศรรัตน์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนขุขันธ์ค่ะ
ขุขันธ์ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องไส้เดือนดินกับการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหารในดินค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ดินเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศและการเกษตร เนื่องจากเป็นแหล่งกำเนิดของธาตุอาหารที่พืชต้องการ อย่างไรก็ตามในปัจจุบันปัญหาดินเสื่อมโทรมและขาดธาตุอาหารกลายเป็นประเด็นสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการผลิตทางการเกษตรและความมั่นคงทางอาหาร สาเหตุส่วนใหญ่มาจากการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างต่อเนื่อง การทำเกษตรกรรมที่ไม่ยั่งยืน และการลดลงของอินทรีย์วัตถุในดิน ไส้เดือนดินได้รับการยอมรับว่าเป็นตัวช่วยสำคัญในการฟื้นฟูดิน และเพิ่มความสมบูรณ์ของธาตุอาหารในดิน โดยไส้เดือนดินมีความสามารถในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ เช่น เศษอาหาร เศษพืช และปุ๋ยคอก ให้กลายเป็นปุ๋ยหมักหรือมูลไส้เดือนที่มีธาตุอาหารสำคัญ เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม นอกจากนี้กระบวนการขุดดินและการเคลื่อนที่ของไส้เดือนยังช่วยปรับปรุงโครงสร้างดิน เพิ่มการระบายอากาศและการอุ้มน้ำ ทำให้ดินมีความเหมาะสมต่อการเพาะปลูกมากยิ่งขึ้น โครงงานนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความจำเป็นในการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน โดยใช้วิธีธรรมชาติและยั่งยืน โดยการศึกษาบทบาทและศักยภาพของไส้เดือนดิน ในการเพิ่มธาตุอาหารในดิน ซึ่งช่วยส่งเสริมการพัฒนาระบบเกษตรกรรมอินทรีย์ ลดการพึ่งพาปุ๋ยเคมี และสร้างความสมดุลในระบบนิเวศอย่างยั่งยืนในระยะยาว วัตถุประสงค์ของโครงงานก็คือ เพื่อศึกษาว่าไส้เดือนดินมีการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ และปลดปล่อยธาตุอาหารหลักในดิน ได้แก่ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม
2. เพื่อตระหนักให้รู้ถึงความสำคัญของไส้เดือนดินในระบบนิเวศ ว่าช่วยฟื้นฟูดิน หรือทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ สมมติฐาน 1. การใช้ไส้เดือนจะช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดิน จะช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดิน เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ซึ่งจะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์มากขึ้น เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืช
2. การใช้ไส้เดือนจะทำให้ค่า pH ของดินสมดุลมากขึ้น
ตัวแปร 1 ตัวแปรต้น ชนิดอินทรีย์วัตถุที่เป็นอาหารให้แก่ไส้เดือนดินได้แก่ เศษอาหาร ใบไม้แห้ง เป็นต้น ปริมาณอินทรีย์วัตถุที่ให้แก่ไส้เดือนดิน ชนิดของไส้เดือนดิน และระยะเวลาในการเลี้ยงไส้เดือนดิน
2. ตัวแปรตามปริมาณธาตุอาหารในดิน ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม การเปลี่ยนแปลงสมบัติทางกายภาพของดิน เช่น ความร่วนซุย ความสามารถในการอุ้มน้ำ ปริมาณอินทรีย์วัตถุที่เหลือในดินหลังการเลี้ยงไส้เดือน
3. ตัวแปรควบคุม ปริมาณดินที่ใช้ในการทดลอง อุณหภูมิและความชื้นในสภาพการทดลอง ปริมาณไส้เดือนที่ใช้ในแต่ละชุดทดลอง ระยะเวลาการเก็บข้อมูล การพัฒนาต่อยอดและการนำไปใช้ 1. การปรับโครงสร้างดิน ไส้เดือนดินเป็นสัตว์ที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการปรับโครงสร้างดิน โดยจะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดิน และจะสร้างช่องอากาศในดิน แล้วจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของน้ำและอากาศทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้น
ขอบเขตการศึกษานะคะ พื้นที่ที่เราจะใช้ในการศึกษาเรื่องไส้เดือนดิน เราจะทำการศึกษาที่โรงเรียนและในทุ่งนาหรือที่ที่ชุ่มชื้นค่ะ
ขอจบการนำเสนอโครงงานเรื่องไส้เดือนดินกับการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหารในดินเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ